พุทธสถานวัดโป่งชัย ขณะนี้นำพระพุทธรูป พระอุปคุต ซึ่งเป็นอรหันต์ มีอิทธิฤทธิ์ ในการคุ้มครองผองภัย ประดิษฐานณพุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสาอำเภอเชียงใหม่จังหวัดลำปางณสระบัว ด้านหน้า ทางเข้าวัด ซึ่งได้เตรียม ฐานเตรียมสถานที่ไว้หลายวันแล้วขณะนี้ได้นำมาประดิษฐานแล้ว และก็จะได้ปรับภูมิทัศน์ด้านนี้ให้สวยงาม เป็นสถานที่ ให้สาธุชนที่เข้ามาปฏิบัติจิตภาวนาเข้ามาไหว้พระ ได้กราบขอพร พระอุปคุตซึ่งเป็นพระ มีอิทธิฤทธิ์ในการคุ้มครองผองภัย ป้องกัน มารร้ายที่จะเข้ามาทำลายได้ ก็ขอ อานิสงส์ผลบุญในการสร้างพระอุปคุต จงอวยพรให้กับ ศรัทธาญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน ขอจง ปราศจากทุกโศกโรคภัยมีความสุข กายสุขใจ สมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ สาธุอายุวัณโณสุขังพลัง ครับอันในอันดับต่อไปก็จะทำสี ซึ่งจะให้เป็นสี แบบธรรมชาติธรรมชาติเนาะ จะไม่มีสีสันที่ เป็นสีทองสี ฉูดฉาด จะเป็นสีธรรมชาติให้กลมกลืนกับธรรมชาติ ที่อยู่ณท้องทุ่งนาแห่งนี้ ครับก็ นำภาพบรรยากาศนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันขอ ความสุขจงมีทุกท่านพบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีสุขทั่วกันสาธุ